สองชั่วโมงครับจากโคราชมานะครับ ตื่น ตีห้านะครับ ก็นั่ง กินกระปงกาแฟนะครับ แล้วก็ออกจากบ้านมาประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ ก็มาถึงนี่ก็สองโมงนะครับ มาบ้าน วัวนำชัยไก่เก่งนะครับ ก็มีแต่ตัวละล้านกว่านะครับ ถ้ามีคนซื้อนะครับ นี่พูดถึงนะครับ <laughs> นะครับ ขายนี่ขายล้านขายขายตัวละเป็นล้าน แต่ถามว่า มีใครซื้อหรือเปล่านะครับ เออ นะครับ มาถึงป่านะครับ ก็ มีพาน ท้องถิ่นนะครับเออชาวบ้านนำทางนะครับ ยังไม่ได้ถามชื่อลูกพี่กันเลยชื่ออะไร จะชื่ออะไรคือน้ำใจ
ลุงสร้อย
เออชื่อชื่อพันสอยเนาะเออ
ลุงสร้อย
เออนะครับ เออ
ลุงสร้อยเมืองสุรินทร์
นี่นะครับ วันนี้ก็พันสร้อยเมืองสุรินทร์นะครับนำทางนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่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 พลาดนะครับนี่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ น้องๆท่านไหนอยากจะมาก็อย่าลืมนะครับ ก็มาหาลุงสร้อยนะครับ มานอนป่ามันด้วยกัน
จานเอาน้ำไปยัง
เออทั้งน้ำทั้งกาแฟนะครับเออเอาว่าไปนะครับ
เอากาแฟมายัง
แบกทอยด้วยนะครับโอ้นี่ขาแบกจริงนะครับนี่นะครับ วัวนำชัยเนี่ยนะครับเออวัวนำชัยไก่เก่งนะครับ ตัวละเป็นล้านนะครับ ถ้ามีคนซื้อนะครับ อืม แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อไม่ซื้อ แต่ว่าคนขายบอกขายล้านหนึ่งเจอของล่างนะครับ ใหญ่มากนะครับ อืม พี่มาช้าไปนะครับ ยังไม่เจอเอ่อ สดๆนะครับ เจอแต่แห้งๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปต่อนะครับ ตามพี่สร้อยเข้าไปครับ ตำนานยักษ์ๆนะครับอือโคตรมหึมามหาศาลนะครับ ยักษ์ยักษ์มหาศาล แต่ว่าน้ำจะมีไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าตำนานนะครับ ตำนานผึ้งปากช่อง โอ้โห โคตรมหึมานะครับ โคตรใหญ่นะครับ เม็ดกว่าๆนะครับ ประมาณ อ่าอือหือ มหึมาแล้วครับ แต่ว่าลุ้นว่าจะมีน้ำไม่มีน้ำนะครับ อืม เรียกว่าสู้ โอ้ยใครทำครบว่าลูกดีแท้ โอ้ยถึงนานแล้วนาย แต่น้ำดีอยู่ น้ำโอเคอยู่ น้ำโอเคอยู่ น้ำใช้ได้พี่ปูน ตอนเด้อคิดเด้อจะตอนไว้เด้อ ตอนไว้เด้อ ตอนเลย น้ำพอได้อยู่ แต่ลังแดง โอ้ โอ้น้ำโคตรสวยนะครับ อืมปิดปูนนะครับนี่ นะครับโอเคนะครับเออ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าวางกล้องแล้วจะตัดนะครับอืม อืม สวยนะครับสวย อืม <laughs> ใส่ใบไม้น้อยพดเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ นาย เก็บมวนเด้อ โอ้ยก้อนม้วนยิบไม่ได้เลยล่วงหมดเลยนั่นนาย เอาเด้อม้วน ม้วนมันยังไม่แน่นม้วนมันไม่ใส่ลังกะลังน่ะ ยิ่งอยู่นานยิ่งดุนะครับ ค่อยๆปาดนะครับจะปาดลึกมากนะครับตกตุ๊บนะครับ ประสบการณ์นะครับเคยมีมาแล้วนะครับตกตุ๊บเลย <laughs> นะครับเงินสามสี่พันนี่ทำเฮียมาแล้วนะครับผมอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยนะครับเอ้า คอนนี่มา กักคอกันอยู่อีกอ่ะ โอ้ นึกว่าจะ ถึงที่พอได้ โอเคนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยไปนะครับ ครึ่งกิโล ไม่ต้องไปเอานะครับ ปล่อยให้ผึ้งเขาทานไป เราเอาแค่นี้ก็พอนะครับ นาย ไม่ได้มัดปากถุงเด้อ ปาดไม่หมดดอกปาดเหลือไปประมาณสักครึ่งกิโลนี่แหละ ปล่อยเถอะปล่อยมันกินไป เออเชื่อเถอะนะ ไม่ได้ยังไม่ได้ได้แล้ว ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว <laughs> เออนะครับ ได้ ได้ ได้เท่าไรก็ไม่พอมนุษย์น่ะเขาว่า เนาะ ฮะ โอ้ครบลูกพี่สุดยอดเลยครบไฟเป็นไรกันใส่ใบไม้น้อยโพดเนาะ นึกว่าแต่มันจะไม่ลุกเนาะลุกที่ผายไม่ป่วงเลยเนาะ ไม่ได้ไม่ได้มัดถุงเด้อ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ให้เสียงแม่เวลา เวลาเวลาที่ไอ้ ดึงเอาเด้อ โอเคเดี๋ยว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 เออโอเค ครับผม คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าก็ค่ำแล้วนะครับ ก็คงจะหาไม่ทันนะครับ ปากช่องออนทัวร์บ้านของอ่า ซุมโมน้ำชัยนะครับเออไก่เก่งขายตัวละล้านนะครับ ถ้ามีคนซื้อนะครับ คนขายอยากขายล้านหนึ่งแต่ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะครับ ก็ลังเดียวนี่แหละครับ วันนี้นะครับออนทัวร์มานะครับ ชอบถูกอกถูกใจก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับงานของคนแก่ๆนะครับ ช่องไม่ดังแต่ลังใหญ่กลิ่นเกสรป่าโดยพันธุ์พึ่งพงศสันประแดกนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ